สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ ช่องรายการส่องพระบ้านของพ่อใหญ่มหาได้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยกดติดตามกด Subscribe คอยคอมเมนต์มาพูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรนะครับ ได้อ่านแล้วชื่นใจนะครับใน กลุ่มที่ อยู่ใน สาย อนุรักษ์ พระสมเด็จ ตามตำรา ในตำนานที่ได้จารึกไว้นะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะนำมาลงคลิปหรือว่าจัดทำคลิปนะครับเพื่อนๆ เพราะพระตัวเองนั้น ไม่สวยแตกหักบิ่นแบบบ้านๆนะครับ ดูรูปทรงแล้ว ลงมาก็คงจะหัวเราะเยาะตลกจากคนผู้ที่พบเห็น ก็เลยไม่กล้าเก็บงำอยู่คนเดียว เกือบ 20 กว่าปีนะครับ มีคติประจำใจว่าแท้คนเดียวดีกว่าเก๊สากลอะไรประมาณนั้นนะครับ จนมีโอกาสได้มา Work from Home อยู่บ้านเมื่อปลายปี 64 ก็ได้ดูคลิปของท่านอาจารย์ณัฐพลเกษสาคร หรืออาจารย์โจ๊กนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ดูแล้วเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราชาวบ้าน ที่คิดว่าไม่มีเสียง ไม่มีพลัง ไม่มีอะไรที่จะมา เหมือนกับคนที่คุมอำนาจทางการสื่อ อำนาจทางการตลาด อำนาจทางการมีพลังในการนำเสนอได้ ก็พระเราก็เป็นพระแบบบ้านๆนะครับ ตามตำราดังที่อาจารย์ท่านได้บอก แต่พ่อใหญ่มหาดูแล้ว เกิดแรงบันดาลใจก็เลย นำพระตัวเองมีนี้ออกมาทำคลิปสั้นๆแบบ มีผู้ชมบ้างนิดหน่อยหรือไม่มีผู้ติดตามก็ไม่เป็นไร เราอยากจะพูด เราอยากจะนำเสนอในสิ่งที่เรา อยากจะทำ ก็เลย นำคลิปนี้มานะครับ ลงให้เพื่อนๆดูบ้าง ก็ต้องขออภัย เพื่อนๆหากว่า พ่อใหญ่มหาพูดแล้วไม่ถูกหรือว่าไม่สมบูรณ์ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่มหาเองก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับ เป็นเพียงแค่ผู้ ชอบศึกษา ของเก่าๆของที่มีประวัติศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่ เก่าก่อนเพราะตัวเองก็ได้ศึกษาเราเรียนมาทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีก็โดยจิตพื้นฐาน ก็ชอบสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็เลยนำมา ลงแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ปกติพระสมเด็จวัดระฆังนี้ถ้าว่าไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็เหมือนพระเกจิอาจารย์ ผู้ที่มีพลัง ที่เก่งทางด้านวิชาวิปัสสนากรรมฐานบางท่านก็อาจจะบรรลุ ขั้นถึงอภิญญาแล้วนะครับเราก็ไม่ทราบได้ แต่ก็ถือว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์เลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่สำคัญในคติความเชื่อแต่เก่าก่อนคนโบราณโบราณก็คือแร่เหล็ก แร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีแร่เหล็กไหลไผ่ดำหรือเหล็กไหลไผ่ดำหรือมวลสารที่มีพลัง ที่เกี่ยวข้องกับ เหล็กต่างๆเหล็กน้ำพี เหล็กไหลเหล็กไหลไผ่ดำอย่างนี้คนโบราณโบราณท่านคุ้นเคยมา ดั้งเดิมอยู่แล้ว เมื่อมาทำพระเครื่องพระบูชาหรือเครื่องรางของขลังมักจะผสมส่วนเหล่านี้ลงไปนะครับแต่ยุคแรกๆก็ยังจะไม่ค่อยมีนะครับอย่างยุคต้นปี พุทธศักราช 2350 เนี่ยถึงปีพุทธศักราช 2390 เนี่ยมีก็มีน้อยนะครับครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้อย่างนั้นนะครับมีแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีแร่เหล็กไหลไฟดำหรือแร่เหล็กธรรมดานี่มีก็มีน้อยนะครับแต่พอมาในยุคกลางนี้ปี 2391 ถึงปี 2408 เนี่ย แล้วก็ยุคปลายก็มีในปี 2409 ถึงปี 2415 เนี่ยยุคปลายเนี่ย ยุคกลางยุคปลายเนี่ยจะเริ่มมี เยอะมากขึ้นบวกกับมวลสารที่เป็นผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหเนี่ยค่อนข้าง เยอะนะครับรวมทั้งดินโป่งเหลืองดิน หินศิลาธิคุณหินแร่ธาตุหรือ ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำดินหลังเมืองเรียกว่าดินโป่งเนี่ย จะมีหลากหลายนะครับรวมทั้งผงเกสร เกสรดอกไม้ หรือว่า ว่าน108นะครับรวมทั้ง เม็ดอิฐแดงพระซุ้มกอเม็ดหยกเม็ดทองคำหรือว่าเนื้อใบลานเผาแล้วก็ถ่านไม้มงคลต่างๆเนี่ย จะมาหลากหลายในช่วงยุคกลางยุคปลายนะครับเพื่อนๆ ก็พ่อใหญ่มหาชอบศึกษาชอบวิเคราะห์ชอบมองสิ่งเหล่านี้แต่ว่า เนื่องด้วยว่า ตัวเองก็ไม่มีกำลังเงินที่จะไปหาเครื่องไม้เครื่องมือที่มัน ราคาดีๆราคาแพงๆ ก็เลยนี่แหละครับเอากล้องธรรมดามือถือที่ตัวเองใช้ทุกวันนี่แหละครับมาจัดทำคลิปขึ้น มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ เพราะตัวเองก็ชอบด้านนี้ก็เลยมา ทำคลิปนี้พระที่พ่อใหญ่มหานำมาก็ไม่เยอะหรอกครับเพื่อนๆ60 กว่าองค์ที่ผ่านการคัดเลือก ที่คิดว่าแท้สำหรับพ่อใหญ่มหาแล้วนะครับ แล้วก็พระเกจิอาจารย์เนี่ยก็30 กว่าองค์รวมก็90 กว่าองค์นะครับก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆที่หลากหลายมุมมองนะครับอย่างวันนี้ก็ได้นำ องค์ครู2องค์นะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็น เรียกว่าเป็น มวลสารที่เป็นข้าวสุกนะครับเพื่อนๆองค์นี้คลาสสิกกับพ่อใหญ่มหามากเลยนะครับองค์นี้คลาสสิกมาก ถ้าเราสังเกตนะครับเพื่อนๆเราเอาข้าวไปตากแห้งเนี่ย ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าที่เรา เหลือเนี่ยเราเอาไปตากแห้งไว้ถ้าเขาถูกละอองความชื้นเขาจะขึ้นลา สีเหลืองหรือว่าสีชมพูอ่อนๆนานเข้าเขาจะกลายเป็นสีดำนะครับเชื้อราจะกลายเป็นสีดำองค์นี้ก็จะเป็นส่วนผสมของปูนเปลือกหอยสุกแล้วก็ แป้งข้าวสุกนะครับผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหเป็นพระพิมพ์พระประธานนะครับ ยุคปลายนะครับยุคปลายแล้ว ที่พ่อใหญ่มหาชอบจัดให้เป็นองค์ครูองค์นี้ดูที่ซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆซุ้มระฆังเนี้ย ดูเขาอวบนะครับอวบใหญ่สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติคือเขาไม่เรียบตึงนะครับ มียุบมีโยมีย้นมีหดเหี่ยวไม่เท่ากันเห็นไหมครับเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกนะครับซุ้มระฆัง ส่องด้วยกล้อง 15x เนี่ยใสใสเหมือนแก้วเลยนะครับ ถ้าพ่อใหญ่มหา มีกล้อง 1000x ส่องให้เพื่อนๆดูนี่คงคลาสสิกไม่น้อยนะครับ เราเห็นไหมครับเนี่ยเกศเนี่ยตกเป็นท้องช้างนะครับ พาดผ่านไปที่เนื้อพระด้านในแล้วก็สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆัง เรามองด้าน หน้าเนี่ยเห็นหูลำไร แต่มองด้านข้างนี่เห็นหูชัดเจนนะครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกทีเดียวแล้วก็เม็ดแดงนะครับ รอบเม็ดแดงนี่เขาจะไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆนี่ รอบเม็ดแดงเขาจะแตกรากผักชีออกเห็นไหมครับนี่ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้ามีเม็ดแดงเนี่ยถ้ารอบเม็ดแดงนี้เรียบตึงก็ควรระวังนะครับ แต่ถ้ารอบเม็ดแดงนี้เป็นรากผักชีนี้ ผ่านนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราดูเนื้อพระนะครับเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คราบลักนะครับเพื่อนๆเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราที่ตกผลึกตกตะกอนของมวลสารที่เป็นแป้งข้าวสุกนะครับ เมื่อเขาอยู่กันหนาแน่น ความร้อนไอระเหยจากด้านในขึ้นมา มาถึงผิวด้านนอกก็จะจับตัวกันอย่างฉับพลันตกตะกอนเป็นคราบเชื้อราดำอย่างนี้นะครับ สมเด็จวัดระฆังที่เป็น เนื้อข้าวสุกปูนเปลือกหอยเนี่ยเขาจะ เมื่อเขาผสมกันแล้วก็จะไม่ค่อยแตกลายงาแตกลายสังคโลกนะครับเพื่อนๆแตกรากผักชีจะไม่ค่อยมีก็มีน้อยนะครับนี่ อันนี้เป็นลักษณะยุบแยกเฉยๆนะครับไม่ได้แตกนะครับนี่ เพราะเนื้อเขาแน่นแน่นนะครับแน่น แป้งข้าวนะครับ เนี่ยดูลักษณะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย นี่คือร่องรอยการโยนะครับการโยของพระมาด้านหน้านะครับเนี่ย ดูแลคลาสสิกนะครับเนี่ย โยไปด้านหน้า ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับองค์นี้ ดูอีกรอบนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ดูแล้วสวยคลาสสิกนะครับโยมาด้านหน้าหมดนะครับเนื้อนี่ เราก็จะเห็นก้อนผงพุทธคุณนะครับขาวๆดู อีกด้านหลังบ้างนะครับนี่ ดูเนื้อนะครับ โยไปด้านหน้าหดไปด้านหน้า เนี่ยมวลสารนี่ไหมครับลักษณะรอยคูดนั่นแสดงว่าท่านปาดนะครับปาดจากด้าน หน้ามาด้านหลังอย่างนี้นะครับปาดมา เราก็จะเห็นรอยคูดของมวลสารนี่ไหมครับนี่ คูดมาด้านหลังอย่างนี้ เราดูทุกมุมนะครับ เห็นไหมครับนี่ เนื้อมวลสารนี่โยไปด้านหน้านะครับเนี่ย แล้วเรามาดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆเราสังเกตเห็นเนื้อพระนี่คือรอยบอบช้ำนะครับ นี่คือการบอบช้ำเห็นไหมครับ เนื้อพระนี่เขาจะบอบช้ำ สีดำอมแดงอมชมพูอมเหลืองเหมือนผิวเราบอบช้ำนะครับลักษณะแบบเดียวกัน ขณะเดียวกันเราก็เห็นรอยปูไต่เห็นไหมครับนี่รอยปูไต่ เป็นธรรมชาตินะครับ มีการแตกนะครับ มีการหลุดเนี่ยคือเขาถ้าแตกก็แตกถ้าหักก็หักเลยนะครับถ้าเป็นมวลสารที่เป็นแป้งข้าวสุกเนี่ย เนื้อที่หลุดออกไปนะครับนี่ ด้านข้างก็ ไม่เรียบตึงนะครับนี่มนนะครับ มนทื่อเลยนะครับนี่ลักษณะอย่างนี้ เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราลอง นำท่านมาลอง แม่เหล็กดูนะครับ จะเป็นยังไงเรามาศึกษาไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ ศึกษาพร้อมกันนะครับ เมื่อท่านเจอแม่เหล็กแล้วจะ ลักษณะเป็นยังไงครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับนี่พองามนะครับเพื่อนๆ ท่าน ก็มีแร่เหล็กนะครับมีแร่เหล็กไหล แร่เหล็กไหลไปดำแร่เหล็กน้ำพีอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับมาแบบอ่อนๆนะครับเพื่อนๆถือว่า เราก็สบายใจ นะครับถ้ามาสายแบบวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อนๆเราศึกษาเราต้องศึกษาด้วยข้อมูลด้วยสายตาด้วยองค์ความรู้ของเรานะครับถ้าเราศึกษาพระสมเด็จด้วยหูนี่เรามัก จะจบลงด้วยการไม่ได้เจอคนจริงใจนะครับ เขาบอกเล่านิทานให้เราเชื่อเราก็เชื่อตามนั้นแล้วก็เสียตังค์นะครับ ถ้าเราศึกษาพระสมเด็จตามตำราเนี่ย เราก็จะได้พระองค์จริงนะครับ เราดูหน้าเนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะครับองค์นี้ ดูพระบาทท่านสิครับเพื่อนๆนี่คลาสสิกนะครับเนี่ยตรงกับแขนนี่เลยนะครับ ดูฐานหมอนรองสิงห์เป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย ฐานสิงห์ก็ มีเนื้อสวยงามนะครับนี่ ฐานหมอนรองสิงห์ก็เป็นร่องตรงกลาง เนื้อพระหน้าอกนี้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าสลบลงไปหาพื้นพระด้านในนะครับ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้เพื่อนๆดูเนื้อสิครับนี่ เนื้อบอบช้ำนะครับ เนื้อแป้งข้าวสุกนะครับ เจอแม่เหล็กท่านก็โน้มลงมาพองามนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วองค์ต่อมานะครับที่พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็นองค์ครูนะครับคือองค์นี้นะครับ เป็นพระยุคปลายเหมือนกันนะครับเหมือนกับองค์เมื่อกี้นะครับเป็นพระยุคปลาย นะครับ แล้วก็เป็นพระที่ดูแล้ว เป็นธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะหน้าอกนี่เป็นทรงอกกระบอกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อด้านในซอกแขนนี่เขาจะม้วนนะครับ ม้วนหดเข้าไปด้านในแล้วก็ตรงข้อแขนข้อศอกเนี่ย คอดลงเล็กน้อยเห็นไหมครับลักษณะศิลปะอย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ ดูซุ้มระฆังสิครับ อวบใหญ่ม้วนเนี่ยพ่อใหญ่มหา ที่เก็บไว้ก็เพราะว่าซุ้มระฆังท่านนะครับนี่ ชอบแบบนั้นก็เก็บอย่างนั้นนะครับบางท่านก็ชอบแบบซุ้มระฆังม้วนนะครับ ซุ้มระฆังม้วนนี่บางท่านก็ชอบเก็บเลยนะครับนี่ ดูเกศสิครับท่านเนี่ย ดูเกศเนี่ยดูตกลงไปที่พื้นพระสะบัดขึ้นมา ตกท้องช้างนะครับแล้วก็ดูพระพักเนี่ยเป็นผลมะตูมนะครับ ถ้าเราดูด้านหน้าอย่างนี้ไม่เห็นหูถูกต้องไหมครับหูไม่มีนะครับ แต่พอด้านข้างนี่หูมาแล้วนะครับเนี่ย คือศิลปะโบราณเนี่ยเขาสุดยอดนะครับเพื่อนๆดูซุ้มระฆังเป็นไงครับซุ้มระฆัง ซุ้มระฆัง กับเส้นขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์เส้นวาสนานี้ได้สมมาตรกันนะครับนี่ สวยงาม เราก็จะเห็นเนื้อพระเนี่ยเป็นเนื้อเรียกว่าเนื้อผิวมะกอกสุกนะครับเนี่ย เนื้อผิวมะกอกสุกนะครับเพื่อนๆดูด้านในสิครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านใน คลาสสิกมากนะครับนี่เพื่อนๆ ดูฐานสิงห์นะครับเป็นคมขวานนะครับนี่ถ้าเราดูด้านข้าง เนื้อด้านล่าง slope ลงไปข้างบนก็ slope ขึ้นไปนะครับฐานสิงห์ลำไร เราก็จะเห็นฐานหมอนรองสิงห์เนี่ย เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับนี่ ดูสวยงามนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นลักษณะเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ ดู ผิวมะกอกเลยนะครับ ลักษณะสีบอบช้ำอย่างนี้แหละครับ เราดูด้านบน เห็นไหมครับเราเห็นก้อนผงพุทธคุณ ชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่ สวยงามนะครับ ก้อนผงพุทธคุณ ดูด้านบนแล้วก็ดูด้านล่างนะครับ ลักษณะเนื้อพระเนี่ย เหมือนกันนะครับองค์นี้โยไปด้านหลังนะครับนี่เป็นลักษณะการปาดจาก ด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูนะดูขอบข้างเขาสิครับ พระแท้ท่านก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับจะไม่ เรียกว่าไม่เกลอะกระหรือว่า ไม่เป็นระเบียบจนเกินงามเห็นไหมครับทุกอย่างท่านเกิดขึ้นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมครับลักษณะธรรมชาติที่เกิดขึ้น เหมือนประหนึ่งว่าไม่จงใจแหละครับ ถ้าเราจงใจถ้าปลอมผ้าแปลงถ้าเรียนมาเขาก็ จะทำให้มันแบบดูเกินจริงนะครับพวกเรียนแบบเนี่ยทำให้ดูเกินจริงแต่อันนี้คือความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยดูเนื้อสิครับ เกินบ้างไม่เกินบ้างอย่างเงี้ยคือมันเป็นธรรมชาติของเขา ดูด้านหลังเป็นไงครับเพื่อนๆด้านหลังเนี่ย คือ ดูแล้วมันฉ่ำตาเหมือนกับพระแช่น้ำมานะครับเหมือนกับพระองค์เนี้ย แช่น้ำตลอดเวลาถูกต้องไหมครับดูด้านหลังเนี่ย มันหนึกนุ่มมันวาวอย่างนี้นะครับ ดูด้านข้างก็ไม่เป็นคมนะครับเป็นสันมนทื่อเลยนะครับนี่ แล้วก็มีรอยปูไต่มี เรียกว่าเม็ดหินศิลาธิคุณนะครับ หรือก้อนพุทธธาตุก้อนพุทธคุณนี่เกิดขึ้นตลอดเลยนะครับ ส่วนจะมีธาตุเหล็ก หรือว่า ธาตุเหล็กไหลธาตุน้ำพีแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพี หรือมวลสารที่เป็นธาตุต่างๆก็รวมอยู่ในองค์ลักษณะที่เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดูฉ่ำดูเหมือนท่านเปียกน้ำมาตลอดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดูสิครับเพื่อนๆ เหมือนท่าน อุ้มน้ำฉ่ำน้ำเก็บน้ำอยู่ในตัวองค์พระนะครับ เราลองอาราธนาท่านมา สัมผัสกับ พลังงาน แม่เหล็กดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าพระดังที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับครูบาอาจารย์ท่านคนโบราณนะครับเหมือนกับว่าท่านมี ความรู้พิเศษนะครับท่านมีคติความเชื่อ ดีกว่าพวกเราในยุคสมัยนี้มากนะครับ โดยเฉพาะวัตถุที่เราเห็นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นธาตุ ทั้งสี่อยู่นะครับเนี่ย ธาตุดินอย่างเงี้ยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอยู่ในตัวองค์พระนะครับ ธาตุดินก็นี่แหละครับทั้งหมดเป็นธาตุดินธาตุน้ำก็น้ำมันตังอิ้ว น้ำมันมะกอกน้ำอ้อยเคี่ยวอย่างเงี้ยยางจิกยางลังยางนา พวกนี้นะครับ แล้วก็มาบวกกับ ธาตุลม ธาตุลมก็คือการผลักดันให้ขั้นแตกอย่างนี้นะครับ ที่เป็นพวก คราบดำนี่ก็เกิดจากเชื้อราของ แป้งข้าวนี่มันก็เกิดจากการเวลา ธาตุลมที่ดันจากด้านในขึ้นมาเกิดเชื้อรา ธาตุไฟนี่การเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับ การเปลี่ยนแปลงขององค์พระเกิดจากธาตุไฟเป็นตัวกำหนดธาตุไฟเป็นตัวเร่งเหมือนตัวเรานะครับ ตัวเราก็มีธาตุดิน กระดูกหนังธาตุดินน้ำก็เลือดน้ำหนองน้ำตา ธาตุลมการหายใจเข้าออกให้มีชีวิตอยู่ได้ ธาตุไฟการเผาผลาญอาหารพวกเราอันนี้เหมือนกันนะครับท่านจำลองมาจาก ร่างกายของเราองค์จริงของเรา นะครับพระพุทธเจ้าเราก็เห็นความเป็นไปของสิ่งเหล่านี้ จึงก่อให้เกิดเป็นวัตถุมงคลขึ้นหรือแม้กระทั่ง ตัวเรานะครับเพื่อนๆตัวเราที่พ่อใหญ่มหานั่งพูดอยู่นี้เพื่อนๆที่กำลังนั่งดูอยู่นี้นะครับก็มีพลังงานทั้ง4พลังงาน1พลังงานแรงโน้มถ่วงเราไม่ล้มเรานอนเราไม่กระโดดหนีไปไหนเราไม่แตกออกจากกัน เวลาเราเดินเราวิ่งเราลุกเราทำอะไรร่างกายเราก็จะทรงตัวเรียกว่าแรงโน้มถ่วง2แรงแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ในตัวเรามีทุกคนนะครับถ้าเราไม่มีแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเราไม่หายใจนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแม่เหล็กไฟฟ้าจะกระตุ้นส่วนต่างๆของร่างกายให้ทำงานนะครับ แล้วก็นิวเคลียร์ อ่อน นิวเคลียร์เข้มนะครับ แรงนิวเคลียร์อ่อนแรงนิวเคลียร์เข้มทำให้คนเรามีบุคลิกแตกต่างกันนะครับโดยกายภาพพลังงานควอนตัมวิทยาแล้วเนี่ย โมเลกุลในร่างกายเราที่เป็นส่วนของนิวเคลียร์อ่อนเนี่ยคนที่ฉลาดมากฉลาดน้อยเก่งมากเก่งน้อย ดีมากดีน้อยเกิดจากพลังงานนิวเคลียร์ในตัวเราที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับออกจากท้องแม่เดียวกันยังไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้คือความเป็นธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ เราลองมาสัมผัสท่านด้วยพลังงานแม่เหล็กดูนะครับองค์นี้เป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆศึกษาพร้อมกันนะครับ ท่านเจอแม่เหล็กท่านก็โน้มลงมาแบบพองามนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ ท่านมีแม่เหล็กไฟฟ้ามีพลังงานไฟฟ้าพองามนะครับองค์นี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ นะครับ ก็ เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ดูแล้วแล้วก็พิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการนะครับเราแบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ชอบแบบบ้านๆอย่างนี้แหละครับเนี่ยดูไม่สวยงามหรอกครับแบบ มี ตำหนิบ้างตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วนะครับถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ